Step ที่หนึ่งของการเป็นคนรวยคืออะไรรู้ไหมครับ คือการเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย แต่ทีเนี้ย การเกิดคุณไม่สามารถเลือกได้ หรือจริงๆมันอาจจะเลือกได้ แต่ว่าต้นทุนที่เราใช้เลือกอ่ะมันอาจจะมีไม่ถึงนะครับ ซึ่งในทางศาสนาพุทธอาจจะหมายถึงบุญ คนที่จะเกิดนามาในครอบครัวที่เป็นคนรวยคือคนที่มีบุญใช่ไหม ส่วนคนที่เกิดมาในครอบครัวคนยากจนคือคนที่มีกรรมเยอะเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม ทีนี้เมื่อคุณเกิดมา เป็นคนจนหรือเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง ที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแล้วเนี่ยครับ step ที่สองของการเป็นคนรวยคือการศึกษา การศึกษาจะเปลี่ยนฐานะคุณจากฐานะยากจน ฐานะปานกลาง สู่คนที่มีฐานะมั่งคั่งได้นะครับด้วยการศึกษา แต่แน่นอนว่าพระเจ้าสร้างคนมาไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิด เผ่าพันธุ์ สีผิว ไอ คิว อี คิว ระดับสติปัญญา สรีระร่างกายนะครับ แน่นอนว่าคนที่เก่งเนี่ย แค่ฟังครูสอนเฉยๆนะ เขาก็สอบได้เกรดสี่แล้ว แต่คนที่เก่งรองลงมา แค่ฟังครูสอนเฉยๆ เขาอาจจะสอบได้แค่เกรดสาม ถ้าเขาอยากได้เกรดสี่ เขาต้องไปอ่านหนังสือเพิ่ม ถูกไหม เขาถึงจะได้เกรดสี่ แล้วคนที่เก่งรองลงมาอีกล่ะ ฟังแค่ครูสอนในห้องได้แค่เกรดสอง ถ้าเขาอ่านหนังสือเพิ่ม เขาจะได้เกรดสาม แต่ถ้าเขาหมั่นทบทวน โจทย์ ทบทวนตำราที่อาจารย์สอนในห้อง เขาถึงจะได้เกรดสี่ คุณเห็นไหมว่า คนแต่ละคนเนี่ย บางคนไม่ต้องพยายามอะไรเลย ก็ได้ผลลัพธ์ ที่สูงแล้ว แต่บางคนอยากจะได้ผลลัพธ์ ที่สูงแบบเขาต้องเหนื่อยกว่าเขา สองสาม เท่า ซึ่งในบางครั้งแล้วถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มุ่งมั่นแน่วแน่ขนาดนั้น คุณก็คง ไม่ได้ลำบากตัวเองกับการเรียนมาก ก็คือเรียนเท่าที่ไหว เรียนถูๆไถๆไปพอให้จบ ถูกไหม เพราะว่าถ้าคุณ ไม่มีวุฒิการศึกษาเลย การทำงานเดียวที่คุณทำได้คืองานใช้แรงงาน ถูกไหม แต่ทีเนี้ยถ้าคุณเรียนถูๆไถๆขอแค่มีวุฒิจบ อ่า อย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องไปทำงานใช้แรงงาน คุณอาจจะทำงานเป็นเสมียน ทำงานเป็นธุรการที่ได้ทำงานในห้องแอร์ เงินเดือนมาตรฐาน ถูกไหมครับ อ่า คุณก็สามารถเลี้ยงชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักมากมาย อ่า ทีเนี้ย คนที่สติปัญญาดีหรือคนที่ตั้งใจเรียน เขาก็จะสามารถร่ำรวยจากการเป็นอาชีพ top top ได้ เพราะว่าเงินเดือน เขาสูง ถูกไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเราเป็นคนที่สติปัญญาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลางๆ อยู่ในทางแย่นะครับ เรียนก็ถูๆไถๆจบมาได้ก็ เพราะโชคช่วย ถ้าจะให้กลับไปเรียนอีกก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่ อ่า ทีนี้ step ที่สาม เราจะรวยขึ้นได้ยังไง แน่นอนว่าการเก็บเงินมันไม่ได้ทำให้เรารวย มันแค่เป็นการฝึกวินัยนะครับ โรงเรียนไม่ได้สอนเรื่องการเงินและการลงทุน โรงเรียนสอนแค่วินัยการเก็บออมแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าลงลึกไปถึงเรื่องการเงินและการลงทุน การวางแผนเกษียณเนี่ยมันจะลึกไปนะครับ ทีนี้ step ที่สามนะครับก็คือการลงทุน การที่คุณจะเป็นคนรวยได้มันมีสองอาชีพนะครับ คือนักธุรกิจและนักลงทุน นักธุรกิจเนี่ย ก็คือการทำธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ ทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณเซตระบบแล้วคุณไม่ต้องเข้าไปดูแล อ่ามันจะต่างกันกับการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ สมมติว่าถ้าคุณต้องการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณยืนลวกลวกก๋วยเตี๋ยวเองมันก็ไม่มันคือการทำงานประจำนั่นแหละครับในรูปแบบของเจ้าของกิจการ แต่ถ้าทีเนี้ยคุณวางระบบจ้างลูกจ้างมาลวกเส้นให้ คุณก็มีหน้าที่แค่บริหารใช่ไหมครับ ทันทีที่สาขาหนึ่งอยู่ตัว คุณก็สามารถขายแฟรนไชส์ขยายสาขา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ เนี่ยคือรูปแบบของนักธุรกิจ นักลงทุนก็เหมือนกันครับ คือการเอาเงินไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ หรืออาจจะไปลงทุนกับกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มแรกที่เขาเซตระบบก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายรูปแบบ การลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณไม่ศึกษา หาความรู้เลยนะครับ คุณก็จะไม่สามารถรับมือกับความเสี่ยงได้